ก็ชิดปากแปรนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็
รถหัวลากออกไปแล้วนะครับเนาะ รถหัวลากได้ออกไปแล้วตอนนี้จะทำการตั้งองศา
ยกแล้วนะครับผมเนาะ
ตั้งไว้ก่อนนะได้องศาแล้วก็ค่อยยกขึ้นอีกหนึ่งรอบนะครับผม
นะครับ นะครับตอนนี้จะตั้งองศาขององค์ปู่ขึ้นนะครับ
เห็นบ่เพิ่นสิเอาลงก่อนเห็นบ่
ครับ
บอกแล้วเพิ่นสิเอาอันส่วนถ่ายลงก่อน
อ๋อลงอ๋อลงตั้งทีเดียวเลยนะครับ
ลงลงก็ตั้งเลยนะ
ตั้งทีเดียวเลย
เนี่ยครับจะเอาส่วนอ่าสามสิบห้าตันลงก่อนนะครับผมส่วนห้าสิบห้าเคนห้าสิบห้าตันก็จะยกขึ้นนะครับผมเพื่อที่ให้ตั้ง
นะครับ โอ้โห
ให้เศียรตั้งขึ้นนะครับผมเนาะ
ตอนนี้ดังเปี้ยเปี้ยนะครับเพราะว่าที่ดังเปี้ยเปี้ยนั่นคือสลิงนะฮะสลิง
สลิงสลิงรูดครับสลิงรูด
อ่าเพราะสลิงมันจะลูดลานเหล็กนิดนึงนะครับ
อืมอืมนี่ครับผมก็จะตั้งนะครับผม
ตอนนี้กำลังยกเศียรองค์ปู่ตั้งขึ้นแล้วนะครับ
ลุ้นมากนะ
โอ้นะครับ
คนโอ้โหนะครับเคสะเทือนเลยนะครับ นะครับ นี่ครับนะครับ
ลุ้นยิ่งกว่าหวย
เอฟ ซี ดูแบบชัดๆเลยนะครับนะ นะครับใช้กล้อง Full เอช ดี เลยฮะดูให้แบบชัดๆนะครับ ตอนนี้ห้าสิบห้าตันเป็นตัวแทงขึ้นนะครับเนาะ ครับ ตอนนี้สลิงลูดลูดแก๊กๆๆนั่นคือให้เอาฐานลงนะครับให้องค์ปู่ตั้งฉากขึ้นตอนนี้กำลังจะตั้งฉากได้แล้วนะครับเนาะ
ตั้งตรงไม่ใช่ตั้งฉาก <laughs> อ๋ออันนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว นะครับใกล้แล้วครับ นะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับสี่สิบห้านะครับสี่สิบเปอร์เซ็นต์เออสี่สิบห้า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะ อ่าสี่สิบแปด ใกล้แล้วนะครับสี่สิบแปด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับใกล้ฉากแล้วครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้โห ตอนนี้ได้ฉากแล้วนะครับนะ ได้ฉากแล้วจะทำการยกขึ้น
ไปสร้างเครื่องเตรียม
นะครับโอ้ยผมซ้ำเสื่อมอะไรครับผมเสื่อมผมแพ้ควันครับ นะครับผมเป็นผู้ให้กำลังใจแล้วครับตอนนี้
หาขอรด ติดหน้างานละหาขอรด
นะครับนะ โอ้ยไปภาคนี้นะครับ
บ่ ตั้งขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับตั้งฉากได้แล้ว เอฟ ซี กำลังจะยกขึ้นนะครับนะ นะครับยกกำลังจะยกขึ้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับน้องก็จะตั้งไว้บนแท่นปูนนี้เลย นะครับตอนนี้องค์ปู่ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับได้ฉากแล้วนะครับเคนสามห้ากับเคนห้าห้าสิบห้าตันนะครับต้องให้น้ำหนัก ต้องให้ความสูงกับการแทงมุมระยะไล่ๆกัน
ตอนนี้ก็กำลังจะยกขึ้นผ่านตอม่อนะทุกท่าน
นะครับทั้งสองคันให้น้ำหนักไล่ๆกันนะครับ
เกาะติด ขอบสนามรายงาน
ต้องดูให้ชิดงานให้ได้ฉากนะครับ
ให้ทราบนะ
ครับผมเดี๋ยวฟังสองคนนี้กำลังบรรยายนะครับผมถ้าเราบรรยายมันก็จะเป็นแบบตลาดนัดนะครับผม
เนาะใช้จอหม้อคนละตัว นะครับตอนนี้ตั้งขึ้นแล้ว นะครับขึ้นแล้วนะครับนะ
มาแล้วครับผม
มาแล้วมาครับมาแล้ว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 ใครมาป้ามาครับนู่นนะครับ
วินาทีที่ทุกคนรอคอยนะ ความสำเร็จอยู่ข้างหน้าเรานะตอนนี้ มาแล้วครับมาแล้วนะฮะตอนนี้
ป้ามานะครับป้ามานะครับ
มาแล้วนะ
ป้ามาขอภาพช็อตนี้ด้วยนะครับป้าบอกอุ้ยหามุมนี้นะครับไม่เจอสัก
เป็นภาพที่ขึงขังมากนะทุกคน
นะครับ
ไร้คำบรรยายนะแต่ก็จะบรรยายให้ฟังนะทุกคน
ตั้งแล้วเอฟ ซีตั้งขึ้นแล้วนะครับเนาะ
ดูข้างบนนะฮะ
ตั้งตรงตอหม้อตรงนี้เลย นี่ครับ ตอนนี้กำลังปรับองศานะครับปรับองศาหมุนเคียงกันอยู่
ดูฮะ
อ๋อนะครับผม
นะครับต้องแทงขึ้นก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ขัด
โอ้โหชัดมากนะครับทุกคน แล้วแต่จะทินเดอร์
นะครับระยะของเครนสามสิบห้าตัน นะครับสามสิบห้าตันตอนนี้อยู่นิ่งๆนะครับอยู่นิ่งๆก่อนค่อยหมุนตัวใส่
ว้าวคนขี้หุกพี่น้องบัดนี้
เป็นยังครับผมปวดขี้ป่ะครับ
นะครับตอนนี้กำลังดึงขึ้นอยู่กำลังดึงขึ้นดูความสูงดูความสูงความสูงเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่
<laughs>
มาแล้ว
นะครับแล้วจะเห็นตีนแล้วจะเห็นเท้าองค์ปู่แล้วจะเห็นตอหม้อแล้วขึ้นมาแล้วเหนือตอหม้อเหนือตอหม้อเหนือตอหม้อเหนือดินขึ้นมาแล้วนะใกล้แล้วใกล้แล้วนะใกล้แล้วจะขึ้นแล้วนะครับ
ส่วนเศียรองค์พ่อปู่นะครับผม ขึ้นมาแล้วนะฮะตอนนี้ ใกล้ถึงแล้วนะครับผม อีกนิดนึงนะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ในความสำเร็จนะที่เรารอคอยมาทั้งวันนะตลอดสองวันนะในการเดินทางหรือว่า
ความสูงเก้าเมตรนะครับนะเศียรองค์แปดเมตรนะครับ เศียรองค์ปู่แปดเมตรต่อหม้อสองเมตรเป็นเก้าเมตรความสูงตระงานตรา
การเคลื่อนนะ ลุ้นทุกวินาทีจริงๆนะจังหวะนี้นะครับผม
ครับผมกัน
สิบสี่เอ้ยพวกเราครับ
กับฟังเขาเจ้าเอานะครับฟังฟังเขาเจ้าภาคเอานะครับผมนะ
งามครับงาม งามสวยงามครับขึ้นมาแล้วหลุดมาแล้วหลุดมาแล้วหลุดพื้นมาแล้วหลุดพื้นมาแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วนะครับหมุนแล้วปรับองศากันแล้วยิงกันแล้วนะครับยิงมุมกันแล้วตอนนี้กำลังหมุนนะค้รับนะส่วนผม
ภาพแห่งความสำเร็จอยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะ มา หมุนแล้วครับหมุนแล้วครับจังหวะนี้ โอ
นี่
กองเชียร์กองเชียร์อย่ามุมอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งนะช็อตนี้ได้แค่ช็อตเดียวอย่าวิ่งนะครับไปครับนะล้มห้ามลุกครับนะครับผมเป็นกองเชียร์ไปบ่ได้ <laughs> คือไปยังเอ่อคือ ขึ้นไปไปช่วยกันประคอง ครับขึ้นไปช่วยประคองเคน นะครับ
ภาพนี้จะบันทึกไว้นะครับผม
นะภาพแห่งความทรงจำนะ เอฟ ซี นะแคปไว้ดูดไว้นะฮะ นี่เลยนะครับภาพนี้จึงไม่มีใครได้เห็นบ่อยนักในการย้ายเศียรที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ อืมนะครับงดงามงดงามงดงามดังท้องเรื่องนะท้องเรื่องแต่งมาโอ้โหเขียนมายังไงงดงามขนาดนั้นดูครับดูดูทีมนะครับทำงานนะครับนะวันนี้ก็ยังไม่ได้เข้าไปวันนี้ยังไม่ได้เข้าไปนะครับนะผมยังสักพักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไป นะครับตอนนี้เข้าไม่ได้ นะครับนะ ครับ ตอนนี้กำลังวางตอหม้อให้ตำแหน่ง footing นะครับให้ตำแหน่งเสาเข็มเท่ากัน ให้ตำแหน่งเสาเข็มเท่ากันแล้วจะทำงานเชื่อมยึดเทหล่ออีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับพอตั้งเสร็จแล้วทำเราก็จะเอาไม้มาค้ำนะครับค้ำค้ำค้ำทะแยงมุมไว้เพื่อไม่ให้องค์ปู่นั้นมีการเอียงทรุดหรือว่ามีการเสียศูนย์ประการใดแต่ถามว่าทรุดไหมไม่มีทรุดครับเราใช้ความหนาของตัวหม้อของเข็มทุกอย่างโอ้โหตามแบบวิศวกรออกให้ตามแบบแปลนที่ได้รับอนุญาตเลย
ครับ
นะครับตั้งฉากเรียบร้อยจบโรงเรียนจปรนะคะนะจบเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วนะครับผ ม เรียบร้อยนะจังหวะนี้
นะครับ ครับอีกนิดนึงนะครับนะตอนนี้กำลังหมุนหาเศียรองค์ปู่ให้ได้หน้าฉาก นะครับเพราะว่าถ้าตั้งแล้วต้องตั้งเลยนะครับนะ นะครับกำลังหันให้ได้ฉาก
เรียบร้อยนะครับผมจังหวะนี้นะฮะ สุดยอดมากนะทีมช่างนะ
กำลังปรับให้ได้องศาตามที่ต้องการนะ
ขออนุญาตเด้อขออนุญาตด้วยครับขออนุญาตขออนุญาต
ครับครับ
ครับผมอันนี้ก็ <coughs> นะ เราก็รอลุ้นให้กำลังใจนะครับผมเนาะ ก็ ครับก็นะครับ ให้กำลังใจกันทุกคนนะครับผมเนาะ อืมนะครับผม ลุงพลก็ขึ้นไปกำกับเองนะครับผมดู ระยะนะครับผมดูระยะ ครับผมกำกับระยะนะครับผม อันนี้ก็นะครับผม ก็เป็นแบบ นะครับผม อ่า
ก็ประมาณนี้ เอฟ ซี นะขออนุญาตจบแค่นี้เดี๋ยวเอากันแบบช็อตเลยนะครับสวัสดีครับ
นะครับผมเราก็นะครับผมให้กำลังใจกันนะครับผมตอนนี้ก็ได้ยกนะครับผมจับยกวางนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราก็ไปทำงานต่อนะครับผม
ตอนนี้กำลังทำการวางแล้วนะครับ ไปดูแป๊บหนึ่งนะครับไปดูก่อนนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม